ประธานกกต.ได้ชี้แจงสถานการณ์การเลือกตั้งนะครับโดยแสดงความมั่นใจต่อคณะทูตจาก ห้าสิบ กว่าประเทศว่าจะทำหน้าที่จัดการเลือกตั้งโดยสุจริตและเที่ยงธรรมครับขณะที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายให้นายพงเทพเทพกาญจนาไปหารือกับทางกกต.เพื่อกำหนดวันเลือกตั้งพร้อมกับย้ำว่าการเลือกตั้งต้องเสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้นายพงเทพเทพกาญจนารองนายกรัฐมนตรีหารือกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ในรายละเอียดเรื่องของกำหนดวันเลือกตั้งทดแทนและกำหนดวันลงคะแนนใหม่ใน ยี่สิบแปด เขตเลือกตั้ง แปด จังหวัดที่ไม่มีผู้สมัครสส ซึ่งหากมีการเลือกตั้งได้เร็วก็จะสามารถเปิดสภาผู้แทนราษฎรเพื่อนำไปสู่กระบวนการปฏิรูปประเทศและจะทำให้ประเทศนั้นมีทางออกครับ
เห็นการเลือกตั้งให้มีความสมบูรณ์ให้เลือกมีการเลือกตั้งให้มีจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครบโดยเร็ว เพราะถ้าเมื่อครบโดยเร็วโดยเปิดสภาได้ ทุกอย่างก็จะเริ่มในการแก้ปัญหาได้ ตั้งแต่เรื่องของการปฏิรูป หรือการที่จะมีการปรับปรุงกฎระเบียบกฎหมายต่างๆ ก็สามารถทำได้ อันนี้ก็จะทำให้ให้ทุกอย่างนี่เดินภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญค่ะ เพราะว่าถ้าการเลือกตั้งเดินไปไม่ได้ อันนี้ก็จะทำให้การทำงานต่างๆของแต่ละหน่วยนั้นก็จะทำไม่ได้ วันนี้ก็จะเห็นอยู่ว่าเราก็มีปัญหาข้อจำกัดหลายๆอย่าง แต่ว่าก็พยายามที่จะบริหารจัดการ แล้วก็จัดลำดับความสำคัญให้เดินให้เดินไปได้อะค่ะ
ด้านนายสุภชัยสมเจริญประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งบรรยายสรุปภาพรวมการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้กับทูตานุทูต ห้าสิบสี่ ประเทศและองค์กรระหว่างประเทศ ยี่สิบเจ็ด แห่งรับทราบถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากมีพระราชกฤษฎีกายุบสภา โดยชี้แจงถึงปัญหาการจัดการเลือกตั้งท่ามกลางความขัดแย้งทางการเมืองโดยมีกลุ่มหนึ่งต้องการให้มีการปฏิรูปการเมืองก่อนการเลือกตั้ง ขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งต้องการให้มีการเลือกตั้งก่อนทำให้การสรรหาบุคคลเข้ามาดำเนินการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความยากลำบาก รวมทั้งการรับสมัครสสในหลายพื้นที่ที่มีปัญหาไม่สามารถเปิดรับสมัครได้บางพื้นที่มีการปะทะกันระหว่างผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่ทำให้เกิดการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินซึ่งกกต.ได้ชี้แจงปัญหาที่เกิดขึ้นไปยังรัฐบาลแต่ได้รับการยืนยันกลับมาว่าต้องเดินหน้าจัดการเลือกตั้งต่อไปทำให้กกต.ต้องทำความเข้าใจและทำตามความเห็นของรัฐบาล สำหรับเรื่องที่ต้องพิจารณาหลังจากนี้ทั้งเรื่องการจัดการลงคะแนนเลือกตั้งทดแทนให้ประชาชนที่ไม่สามารถใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งได้รวมทั้งการเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่ ยี่สิบหก มกราคมและการเลือกตั้งทั่วไปวันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งกกต.ได้กำหนดจัดการเลือกตั้งทดแทนปลายเดือนเมษายนนี้ ด้านว่าที่ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย แปด จังหวัด ยี่สิบแปด เขตภาคใต้ สิบเก้า คน จากว่าที่ผู้สมัคร ยี่สิบห้า คน ที่ไม่สามารถสมัครรับเลือกตั้งได้ เนื่องจากถูกขัดขวางจากม็อบประชาธิปัตย์ ได้เข้าร้องเรียนนายธาริตเพ็งดิต อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ ดี เอส ไอ เพื่อให้ดำเนินคดีกับกกต.กลาง และกกต.จังหวัด รวมทั้งผู้ที่ขัดขวางการเลือกตั้ง โดยต้องการให้ ดี เอส ไอ รับพิจารณาเป็นคดีพิเศษ เพื่อตรวจสอบและดำเนินคดีกับผู้ที่ทำความผิด นอกจากนี้ยังเห็นว่าการที่นายสมชัยศรีสุทธิยากรพยายามออกมาให้ข่าวว่าไม่มีผู้เดินทางไปสมัครรับเลือกตั้ง จนทำให้ไม่สามารถรับสมัครในพื้นที่ดังกล่าวได้นั้นไม่เป็นความจริง เนื่องจากยังมีผู้ที่ต้องการสมัครสสอยู่ในพื้นที่ รวมทั้งมีประชาชนที่ต้องการรักษาประชาธิปไตยโดยการเลือกตั้งอีกเป็นจำนวนมากครับ
ฐานะที่เป็น ผู้สมัครแล้วก็สมัครไม่ได้ สิ่งที่ กกตพูดตลอดมาว่าไม่มีผู้สมัครไม่มีผู้สมัครสมัครนั้นน่ะในในแปดจังหวัดยี่สิบเก้าเขตเนี่ยไม่เป็นความจริง จริงๆแล้วมีผู้สมัครแต่ว่ามันสมัครไม่ได้เพราะว่ามีผู้ขัดขวางแล้วกกตก็ไม่ได้ดำเนินการให้จัดการให้แล้วเสร็จในการสมัครอีกเรื่องหนึ่งที่จำเป็นจะต้องพูดก็คือว่า ไม่ว่าคนไทยในหลายๆจังหวัดที่สมัครกันได้และก็เลือกตั้งกันไปแล้วในวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับพร้อมๆกับชาวต่างประเทศทั่วโลกซึ่งเขา อยู่ในระบบประชาธิปไตย หลายฝ่ายหลายท่านหลายคนไม่ว่าจะต่างประเทศทั่วโลกก็ตามแต่จะมองแปดจังหวัดเนี้ย เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนขัดขวางระบบประชาธิปไตย พวกเราทั้งยี่สิบเก้าคนนะครับทั้งที่มาและก็ไม่ได้มา เราต้องการระบอบประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นตรงนี้ มาแสดงในทุกๆที่ที่เราพร้อมที่จะใช้สิทธิ์ของเราได้เนี่ยให้ทั่วโลกได้รู้ว่าในแปดจังหวัดนี้ก็ยังมีคนที่ต้องการ ระบอบประชาธิปไตยอยู่
นอกจากนี้ยังตั้งข้อสังเกตว่ากกต.และเจ้าหน้าที่บางส่วนอาจมีส่วนรู้เห็นกับพรรคประชาธิปัตย์และม็อบประชาธิปัตย์เพื่อไม่ให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้น โดยหลังจากนี้จะติดตามการทำงานของกกต.ต่อไปครับ